พระคู่บุญบารมีจักรีวงศ์พระผู้ทรงงามสง่าเปี่ยมราศีพระผู้ทรงคู่บ้านคู่ธานีทรงเป็นดั่งราชินีศรีแผ่นดิน ประสบนิกรชาวไทยยังระลึกถึงความปลื้มปิติสมนัตว่าตลอดระยะเวลากว่าครึ่งทศวรรษที่ผ่านมาปวงชนชาวไทยได้มีสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนับตั้งแต่ทรงได้รับการสถาปนาทรงดำรงพระอิสยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ทรงประทับเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นดั่งมิ่งขวัญแห่งแผ่นดินอันเป็นการเริ่มต้นแห่งการประสานพลังรักทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบ้านเมืองและความอุดมสมบูรณ์ของปวงชนชาวไทยทรงเชื่อมโยงความผูกพันหลอมรวมหัวใจของปวงสกนิกรให้ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำพระราชฤทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรักความห่วงใยและความเมตตาประดุจดั่งน้ำทิพย์ที่ชโลมหัวใจอาณาประชาราษฎร์สร้างความผาสุกไปทั่วผืนแผ่นดิน ถึงวันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดียิ่งทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารทรงใฝ่ศึกษาและทรงมุ่งมั่นฝึกฝนวิชาการทหารอย่างตั้งพระทัยและเคร่งครัดแนวระเบียบวินัยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทอดพระเนตรการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชบัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam ณ ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีเพื่อให้การปฏิบัติของกองทหารเกียรติยศมีความเป็นมาตรฐานมีความสง่างามและเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีความงดงามสมบูรณ์แบบแห่งกองทัพไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชฤทัยในการสืบสานพระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หลายครั้งได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์เพื่อทรงศึกษาแนวพระราชดำริและวิธีการทรงงานเพื่อพัฒนาต่อยอดเพิ่มหนทางในการประกอบอาชีพด้านต่างๆให้กับประสบการณ์นิกรพระราชทานขวัญกำลังใจเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพทุกภูมิภาคที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ทรงปลุกกระแสผ้าไทยและงานหัตถศิลป์ไทย ชุดไทยพระราชนิยม และกระเป๋าทรงถือสไตล์รักโลก ทรงออกแบบเพื่อใช้สอยสำหรับการเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในแต่ละวโรกาส พร้อมทรงนิยมพัดด้ามจิ๋วเขียนลาย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือลูกหลานชาวนาชาวไร่ ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง อีกทั้งทรงสนพระราชฤทัยในงานวิจัยที่มีความหลากหลาย ทรงประสบความสำเร็จ โดยพระราชทานต้นเอเดไวส์ให้แก่มูลนิธิโครงการหลวง เพื่อนำไปวิจัย ทดสอบ ขยาย และเพาะพันธุ์ พัฒนาต่อยอด เพิ่มมูลค่างานวิจัยสารสกัดเวชสำอาง จากต้นเอเดไวส์พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยรวม ทรงแสดงพระอัจฉริยภาพทางด้านกีฬาหลากหลายประเภท ทรงร่วมการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้คู่เปิดสนาม ที่สนามไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไอซ์ฮอกกี้อารีนาเชียงใหม่ ทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ สามสิบห้า ณ หาดกะตะ จังหวัดภูเก็ต นับเป็นการสืบสานกีฬาเรือใบของไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ อีกทั้งส่งส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจแก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนไทยให้ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอด การเล่นเรือใบสู่ระดับสากลต่อไป ภาพเสด็จพระราชดำเนินไปในทุกโอกาสที่ทรงเยี่ยมประสบกนิกรในแต่ละพื้นที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงให้ความสำคัญกับประสบกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พร้อมกับมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิด ผ่านพระราชจริยวัตรอันงดงามอย่างไม่ถือพระองค์ โดยทรงเอาพระราชฤทัยใส่ถึงความตั้งใจของประสบกนิกรที่มารอเพื่อหวังที่จะได้ชื่นชมพระบารมีด้วยความจงรักภักดี และด้วยพระราชอัธยาศัยอันอ่อนโยนเรียบง่ายของพระองค์นั้น ได้นำมาซึ่งความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดไม่ได้ในหัวใจของเหล่าประสบกนิกร นอกจากพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติประทับเคียงคู่พระวรกาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในราชอาณาจักรไทยแล้ว พระองค์ยังทรงเคียงข้างเป็นคู่พระราชฤทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนสหราชอาณาจักร เพื่อทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่า ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอน ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วย ในครานั้นทรงฉลองพระองค์ในชุดผ้าไหมไทยได้อย่างสง่างามสมพระเกียรติ ด้วยเอกลักษณ์ของผ้าทอจากภูมิปัญญาคนไทย ทำให้เป็นที่จับตายิ่งของนานาประเทศ เป็นการเผยแพร่ผ้าไทยสู่สายตาชาวโลกได้อย่างแยบยล เหนืออื่นใดเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตานานาชาติ ให้สมกับที่ทรงเป็นผู้พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเข้าร่วมการประชุมสุดยอดการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ Child Protection Summit Bangkok สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีซินเวีย เรนาเทอร์ ซอมเมลัตแห่งราชอาณาจักรสวีเดน ณ สำนักงานองค์การสหประชาชาติกรุงเทพมหานคร ในการนั้นได้พระราชทานพระราชดำรัสความสำคัญตอนหนึ่งว่า การดูแลให้เด็กมีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความปลอดภัยอย่างแท้จริง เป็นความรับผิดชอบพื้นฐานที่เราต้องตระหนักและร่วมกันรับผิดชอบ เพราะเด็กคือทรัพยากรอันมีค่าที่สุด นับเป็นอีกครั้งที่ทรงแสดงพระวิสัยทัศน์ได้อย่างเฉียบแหลม ด้วยทรงตระหนักถึงอนาคตของประเทศชาติ ให้มีความผาสุกร่มเย็น เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พระราชปณิธานในทุกด้านของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด สนองพระราชประสงค์แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกประการ สมดังที่ทรงเป็นพระคู่บุญบารมีจักรีวงศ์